ก็อยู่กับผม เอ วี ดี เค ร้อยเหมือนเดิมนะครับทุกคน จังหวะตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูว่า สามอันดับเกมที่ก๊อปมาจาก Roblox นะครับ ตอนนี้ผมหาเท่าที่หาได้นะครับทุกคน ก็เป็นคลิปล่าสุดเลย เราก็จะมาดูกันว่าเกมไหนที่ถูกใจผมและเกมไหนที่อยากให้ทาง Roblox เขา ฟ้องเกมนี้ เกมแรกเลยเกมปั่นจักรยานที่ทุกคนรัก ผมก็ชอบเกมนี้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเกือบรอดด้วย อือ อืม เอ๊ะจะมาบังไง ชึบ ชึบ ชึบเราต้องมีทักษะในการใช้จักรยานทุกคน ชึบ ชึบ ไม่วอกแวกไม่วอกแวกทุกคนไม่วอกแวกเฮ้ยไม่วอกแวกทุกคน สองนาทีแล้ว โอ้ย มามามาเลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บไปจึ๊บไปจึ๊บ จึ๊บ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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคนอู้อู้อู้ ไป เฮ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว อ่าทุกคนดัดใจอยู่นี่ จื้อ เวลาจริงผมใช้แค่ สี่สิบเก้าแต่นี่ห้าสิบแปดให้ตายสิ แก่แล้วอ่ะ โอเคครับทุกคนก็ไปเกมต่อไปเดี๋ยวไม่งั้นคลิปนี้จะช้า ครับทุกคนก็อยู่กับเกมล็อบบี้ครับ อันนี้คือที่ผมเล่นด่านจนจะเสร็จแล้ว ก็วันนี้จะบอกว่าเกมนี้เกมก๊อปจาก Roblox ยังไง ก็ดู ใครบอกว่าไม่ก๊อปจาก Roblox ก็บ้าแล้วเอ้ย โทษนะทุกคนที่ตอนนี้ผม ไม่ค่อยลงคลิปมากเท่าไหร่ มันน่าจะ อ่ะ มันเนื่องจาก มันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ผมยกเว้นว่าผมอยากจะเล่นเกม Roblox แต่โทรศัพท์ผมเล่นไม่ได้ ช่วงนี้ผมก็ต้องหาเงินเก็บ เอาไว้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ คิดว่าจะซื้อเป็น Oppo หรือไม่ก็ Vivo แต่ผมจะเลือกเป็น Infinix เนื่องจากทางร้านสาขาเขามี Infinix Hot เขาขายนะ ไม่รู้ผมต้องไปถามเขา
A few moments later.
ก็ได้เป็นเท่านี้นะครับ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะนานเกินไป โอ้ดูท่าวิ่งมันเหมือน หมาป่านี่แบบเด็ดเดียวเลยทุกคน ดูดู อันนี้ก็เหมือนกับการเหมือนก๊อปท่าเหมือนกันนั่นเลย แล้วก็ขอ จบเกมนี้ไปนะครับ ผมให้คะแนน ประมาณสัก สี่เต็มสิบเลย เพราะเนื่องจากมันมีความน่าเบื่อ มากๆเลยทุกคน แค่ ลงไปมาจึ๊ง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  งั้นเราไปเกมต่อไปกันนะครับทุกคน เกมต่อไปมีชื่อว่า Mobby Red Zone ไม่รู้อ่านชื่ออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ว่ามันทุกคนก็ดูหน้าตาเกมก็รู้ มันเป็นเกมแหกคุก เหมือนในเกม Roblox นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะครับเกมนี้ เอา โอเคทุกคน ก็น่าจะรู้ว่าเกมนี้มันเป็นเกมคล้ายอะไรทุกคน ก็ให้ดูแค่นี้แหละ ไม่งั้นคลิปมันก็จะยาวขึ้น งั้นก็ขอจบกับเกมนี้แล้วกันนะทุกคน ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย วันนี้ใกล้จะถึง สามสิบ sub แล้วนะครับทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่คอยสนับสนุนผมมา งั้นก็ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย
You should seriously consider becoming a screenwriter.
นี้นั้นมีแค่เรา ตอนนี้ต้องการแค่เมาแต่ไม่มีเขาคงไม่เท่าไรไม่ต้องไปร้องไม่ต้องเสียใจ